มาดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยนะครับ กำหนดกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x) นะครับ จงหาลิมิตของ f(x) ในแต่ละข้อ นะครับ f(x) ในแต่ละข้อ ข้อที่ 1 ครับ f(x) นะครับ มี 2 ค่า ค่าแรกเป็น 1 นะครับ ค่าที่ 2 เป็นลบ2โดยค่าที่เป็น 1 เนี่ย x มากกว่า 1 และค่าที่เป็นลบ2เนี่ย x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 วิธีสังเกตนะครับ ถ้า x มากกว่าเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้บอกวิธีลัดเลยนะ ส่วนใหญ่ครับ มันจะเป็นลิมิตที่เข้าทางด้านขวานะครับ หรือที่เราเรียกว่าลิมิตขวา แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นลิมิตซ้ายนะครับ ลิมิตซ้าย ข้อนี้เขาให้เราหาลิมิตถูกไหมแสดงว่าหน้าที่ของเราเนี่ย เราจะต้องเช็คลิมิตซ้ายว่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เช็คลิมิตขวาว่าเท่ากับเท่าไหร่ ถูกไหมครับ <coughs> มาดูกันเลยนะครับ ลิมิตซ้ายครับ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ ข้อนี้เข้าใกล้เลยครับ สังเกต 1 นี่ก็ 1 เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว มันก็คือเข้าใกล้อะไรครับ เข้าใกล้ 1 ถูกไหม ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ถ้าเข้าใกล้ 1 ทางด้านซ้ายก็ใส่ลบ เข้า 1 ทางด้านซ้ายก็ต้องใช้อันข้างล่างถูกไหมครับ ถูกไหม ให้ค่าเป็นอะไรครับ ลบ 2 ต่อไปครับ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านขวาก็คือ 1 บวก ก็ต้องใช้อันข้างบนถูกไหมครับ ซึ่งให้ค่าเป็น 1 ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงสรุปคำตอบด้านล่างครับ เราจึงสรุปได้ว่าข้อนี้มีลิมิตไหม ไม่มีลิมิตนะครับ ไม่มีลิมิต ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากมาก ก็พิจารณาให้ได้อันไหนซ้ายอันไหนขวานะครับ ต่อไปครับ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาให้หาลิมิตนะครับ ที่เข้าใกล้ลบ2กับลิมิตที่เข้าใกล้ 1อ้าว เพราะฉะนั้นเรามาหา 2 ก่อนนะครับ ลิมิตขอเขียนไว้ก่อนเลยนะ f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านซ้ายเท่ากับเท่าไหร่ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านขวาเป็นเท่าไหร่มาดูครับ เข้าใกล้ 2 ทางด้านซ้ายควรจะใช้ไหนครับ ไม่ใช่ 2 สิ ลบ2นะครับ ลบ2นะฮะขอแก้ไข เผื่อเดี๋ยวนักเรียนจะงงนะครับ x เข้าใกล้ลบ2ทางซ้าย x เข้าใกล้ลบ2ทางบวกเข้าใกล้ลบ2ทางซ้ายใช้อันไหนดีครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช้อันนี้ถูกไหมลบ2ทางด้านซ้ายให้ค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ให้ค่าเป็นลบ2ถูกไหมให้ค่าเป็นลบ2เข้าใกล้2ทางด้านขวาล่ะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่เพราะมันอยู่ที่1ถูกไหมครับเข้าใกล้2ทางด้านขวาใช้อันกลางก็จะใช้แค่ที่ครูตีกรอบไว้ถูกไหมแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเข้าใกล้2ทางด้านขวามีค่าเป็น2ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากันไหมครับ ไม่เท่าเพราะฉะนั้นลิมิต hx เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2มีลิมิตไหมคำตอบก็คือ ไม่มีลิมิตถูกไหมครับไม่มีลิมิตขอเขียนสั้นๆนะ ตรงนี้เขียนผิดหมดเลยนะครับต้องเป็น hx นะต้องเป็นตามที่โจทย์ให้เรามานะครับ hx ตัวนี้ก็เป็น hx โอเคไหมครับ ต่อไปอีกอันนึงครับ อีกอันนึง ขอลบก่อนนะ ลิมิต hx เหมือนกันเมื่อ x เข้าใกล้1ทางด้านซ้าย กับลิมิต hx เมื่อ x นะครับ เข้าใกล้1ทางด้านขวาเข้าใกล้1ทางด้านซ้ายคือใช้ตัวไหนครับอัน1อัน2หรืออัน3คำตอบก็คืออัน2นะครับนี่ตรงนี้ถูกไหมให้ค่าเป็น2ลิมิต hx เมื่อ x เข้าใกล้1ทางด้านขวาก็ใช้อันแรกถูกไหมครับเครื่องหมายมากกว่าก็ให้ค่าเป็น1ซ้ายกับขวาเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นข้อนี้จึง ไม่มี ลิมิต เห็นไหมครับช่องมันเล็กนะก็เลยเขียนเอียงๆหน่อยนะครับ ต่อไปครับข้อที่3ข้อที่3โจทย์ให้หาลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้1นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาหาเลยครับ ลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้1ทางด้านซ้ายกับลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้1ทางด้านขวา เข้าทางด้านซ้ายใช้อันไหนครับอันบนหรืออันล่าง อันซ้ายต้องน้อยกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นใช้อันบนถูกไหมครับนี่ซ้ายและอันข้างล่างเป็นขวา ซ้ายเป็น1ขวาเป็น x อ้าวขวาติดตัวแปรนี่วิธีการที่ง่ายนะครับวิธีการที่ง่าย เอ้ยขอโทษขอโทษข้อนี้สัญลักษณ์ผิด นะครับขออภัยอย่างรุนแรงสัญลักษณ์เป็นน้อยกว่าเหมือนกันขอแก้ไขโจทย์นะครับข้อนี้ขอแก้ไขโจทย์ แก้ตรงนี้นะครับ จากน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ แก้เป็นมากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ แก้ได้แบบนี้ เพราะฉะนั้น ลิมิตซ้ายครับ ก็ต้องใช้อันล่างถูกไหม เป็น x แต่ว่ามันติดตัวแปรวิธีการหาค่าลิมิตง่ายๆ ก็คือเอาตัวเลขที่โจทย์บอกว่าเข้าใกล้ครับไปแทน ซึ่งข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่า x เข้าใกล้ 1 เพราะฉะนั้นก็แทน x เป็น 1 ก็จะได้ว่าลิมิตเป็น 1 ไปเลย ส่วนลิมิตขวาเนี่ยก็คือใช้ตัวข้างบนเลยนะครับ เพราะเป็นเครื่องหมายมากกว่าก็ได้ 1 เหมือนกัน จึงทำให้ข้อนี้ได้ว่าลิมิตซ้ายและลิมิตขวาเท่ากันถูกไหม เพราะมันต่างก็คือ 1 เหมือนกัน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ตอบ 1 นะครับ ต่อมาข้อที่ 4 ครับ โจทย์อยากทราบลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเช็คครับลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเนาะลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านซ้ายกับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านบวก จะเช็คซ้ายหรือเช็คขวาก่อนก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะ ลิมิตซ้ายครับ เครื่องหมายน้อยกว่า ใช้อันไหนครับ บนหรือล่าง อันล่างถูกไหมครับ ก็กลายเป็น x ลบ1แต่ติดตัวแปรอีกแล้ว เพราะนั้นข้อนี้แทน x เป็นอะไรเลย แทน x เป็น2ลบ1มีค่าเท่ากับ 1 จึงได้ว่าลิมิตซ้ายเป็น 1 นะ ต่อไปลิมิตขวาครับใช้อันบนถูกไหมก็กลายเป็น x บวก1แทน x เป็นอะไรครับ เป็น 2 2บวก1ได้ 3 สังเกตเห็นว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากันไหมครับ ไม่เท่า เพราะฉะนั้นข้อนี้มีลิมิตไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่มีลิมิตนะครับ โอเคไหม ต่อไป 4 ข้อสุดท้ายครับ ข้อ 5 ครับ ข้อ 5โจทย์ให้หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ครับ เหมือนเดิมครับ ต้องเช็คซ้ายและเช็คขวานะครับ ก็จะได้เป็นลิมิต f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ทางลบ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ลิมิต f(x) ครับ เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ทางบวก ว่ามีค่าเท่าไหร่ เข้าใกล้1ทางด้านซ้ายครับ ใช้ตัวไหนดีครับ ลบ1ทางด้านซ้าย ติ๊กตอก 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 ลบ1ทางด้านซ้าย ก็ต้องใช้อันที่3เหตุผลที่ใช้อันที่3เพราะครูพิมพ์โจทย์ผิดนะครับ เครื่องหมายลบตกไป ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีลบอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นลิมิตจึงให้ค่าเป็น x กำลัง2แต่ติดตัวแปรก็เอาค่าที่เข้าใกล้มาแทนเลย ก็จะได้เป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง2ซึ่งมีค่าเป็น1นั่นเอง โอเคนะครับ ส่วนลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ทางด้านขวา โอ้เขียนผิดที่ เขียนผิดที่ขอโทษขอโทษ ทางด้านซ้ายนะ ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปทางด้านขวาครับ ทางด้านขวาก็ต้องใช้ตัวไหนครับ ทางด้านขวา ใช้ตัวแรกไหม ไม่ใช่ถูกไหมครับ เพราะตัวแรกเป็น 1 เพราะฉะนั้นก็เหลืออยู่ตัวเดียวก็คือตัวที่ 2 ตรงนี้เห็นไหม x มากกว่าลบ1ก็คือเข้าทางด้านขวา จึงได้เป็น 2 คูณ x บวก 1 แทนค่าลงไปครับ ก็จะกลายเป็น 2 คูณกับลบ1บวก1ลบ1บวก1ให้ค่าเป็น 0 0คูณ2ได้ 0 นะครับ เราจึงพบว่าลิมิตซ้ายให้ค่าเป็น 1 ลิมิตขวาให้ค่าเป็น 0 ดังนั้นข้อนี้ลิมิตจึงตอบว่าไม่มีลิมิตนะครับ ไม่มีลิมิต เพราะลิมิตซ้ายและลิมิตขวา ไม่เท่ากันนะครับ ต่อไป จงหาลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ครับ เพราะฉะนั้นก็หาเลย เช็คทางลิมิตซ้ายนะครับ ลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านซ้ายเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็หาลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านขวา ทางด้านซ้ายใช้อันไหนครับ อันบนหรืออันล่าง ใช้ อันล่างถูกไหมครับ เพราะว่าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า จึงได้เป็น x อ้าว ติดตัวแปร เอาค่าที่เข้าใกล้แทนเลย ตอบ 2 ถูกไหม 2 ต่อไปลิมิต gx เข้าใกล้ 2 ทางด้านขวา ก็คือตัวข้างบนถูกไหมครับ ให้ค่าเป็น 1 ซ้ายเป็น 2 ขวาเป็น 1 ซ้ายกับขวาเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ไม่มีลิมิตนะครับ ไม่มีลิมิต ก็คือถ้าวาดเป็นกราฟมันจะเป็นกราฟที่ขาดจากกันนะครับ ต่อไปครับข้อ 7 ครับ ข้อ 7จงหาลิมิต hx นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 0 นะครับ ลิมิต hx เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางด้านซ้ายกับลิมิต hx เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางด้านขวา ซ้ายใช้อันไหนครับ ใช้ อันข้างล่างถูกไหมซ้าย ก็จะได้เป็น x กำลัง2ถูกไหม เอาค่าที่เข้าใกล้ไปแทนก็เป็น 0กำลัง2เท่ากับ 0 ต่อไปลิมิตทางด้านขวาก็ใช้อันบนเลย ถ้ามี 2 กิ่งแบบนี้จะหาง่าย ถ้าหนึ่งเป็นซ้ายอีกอันก็ต้องเป็นขวานะครับ ซึ่งได้เป็น x ก็เอา 0 ไปแทนได้ 0 พบว่าลิมิตซ้ายเป็น 0 ลิมิตขวาก็เป็น 0 ดังนั้นข้อนี้ลิมิตตอบ 0 นะครับ แต่ถ้ามี 3 กิ่ง คล้ายๆกับข้อที่ 5 แบบนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีๆนะครับ ต่อไปครับข้อที่ 8 ข้อที่ 8ตรงนี้เป็นข้อที่ 8 นะครับ ขอแก้ไขหมายเลขนะครับ ข้อ 8 จงหาลิมิต f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 0 กับเข้าใกล้ 2มาหากันก่อนเลยนะครับ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางด้านซ้ายว่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ลิมิต f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางด้านขวาเป็นเท่าไหร่ ส่วนอีกอันนึงก็จะหาลิมิต f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านซ้ายว่าเท่ากับเท่าไหร่ กับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านขวาว่าเป็นเท่าไหร่มาดูก่อน เข้าใกล้ 0 ก่อน เข้าใกล้ 0 ทางซ้ายใช้อันไหนดีครับ ข้อนี้ไม่มีค่าตรงๆ และดูลำบากนิดนึง พิจารณาครับ x มากกว่า 2 x มากกว่า 2 เป็นอะไรได้บ้าง 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆ ถูกไหม มีโอกาสที่แบบเข้าใกล้0ไหม ไม่มีถูกไหมครับ แต่ถ้าอันล่างครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 ก็มีอะไรมั่ง 2 1 0 ลบ 1 ไปเรื่อยๆ ถูกไหม เพราะฉะนั้นทั้งทางซ้ายและทางขวาจึงใช้ฟังก์ชันอันข้างล่างครับ ก็คือใช้ฟังก์ชัน x กำลัง2ติดตัวแปรใช่ไหม เอาค่าไปแทนก็0กำลัง2ได้0ข้างล่างก็เหมือนกัน0กำลัง2ก็ได้0เพราะนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0มีค่าเป็น0ย้ำนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยไม่มีเลข0เลยตามเงื่อนไข เพราะฉะนั้นจะหาลิมิตไม่ได้ เพราะมันไม่เข้าใกล้เลย แต่อันที่2อันข้างล่างเนี่ยยังมี0ให้เห็นก็คือตรงนี้นะครับ ต่อไปครับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2เข้าใกล้2ทางด้านขวา ทางด้านซ้ายก่อน ทางด้านซ้ายก็ต้องใช้อันล่างถูกไหมก็คือ x กำลัง2เอา2ไปแทน2กำลัง2มีค่าเป็น4ส่วนลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ทางบวกก็ต้องใช้อันข้างบนใช่ไหมครับ ก็คือเป็น x ซึ่ง x ของเราเป็น2จะเห็นว่าลิมิตซ้ายเป็น4ลิมิตขวาเป็น2ลิมิตซ้ายกับขวาเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้จึง ไม่มีลิมิต นะครับ ไม่มีลิมิต โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป 1 ข้อครับ ทดสอบความเข้าใจนะครับ สมมติว่านี่เป็นข้อสอบ โจทย์อยากทราบว่านะครับ จากกราฟข้อใดสรุปถูกต้อง ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ตอบ 2 ไหม 3 อยู่ตรงไหน 1 2 3 3 อยู่ตรงนี้ เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางบวกตอบ 2 ไหมครับ ตึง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 ตัวนี้คือเลข 2 เพราะนั้นถูกไหมครับ ถูกต้อง แต่โจทย์ถามหาข้อที่มันไม่ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางด้านซ้าย 3 ทางด้านซ้ายนี่ ก็คือต้องพิจารณาจากเส้นนี้ถูกไหม ให้ค่าลิมิตเป็นเท่าไหร่ครับ เลขนี้คือเลข 4 ถูกไหม ถูก นะครับ ต่อไปข้อควายครับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 หาค่าไม่ได้ 0 อยู่ตรงนี้ เส้นไหนมาถึง 0 บ้างอะ ถ้าพิจารณาลิมิตซ้ายก็น่าจะเป็นเส้นนี้ใช่ไหมครับ เลาะลงไปเรื่อยๆ ได้อะไรครับ ลบ infinity ถูกไหม แต่ถ้าต่อแกน y ขึ้นไปตรงนี้ แล้วลากกราฟขึ้นมาตรงนี้ เข้าใกล้ 0 ก็จะอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ ก็จะได้เป็นเลขค่าใดค่าหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไร ซึ่งลิมิตซ้ายเนี่ยได้ลบ infinity ลิมิตขวาเนี่ยได้เป็นตัวเลขแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันไม่เท่ากัน ดังนั้นมันจึงหาไม่ได้ เมื่อมันหาไม่ได้มันจึงหาค่าไม่ได้ถูกไหมครับ ถูกต้องนะ โอเค ขออนุญาตลบนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายครับ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ลบ1อยู่ตรงไหนลบ1อยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับ ลิมิตซ้ายตืดให้ค่าเป็นลบ1ลิมิตขวาตืดให้ค่าเป็นลบ1ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากันไหมครับ เท่ากันถูกไหมเพราะต่างให้ค่าเป็นลบ1แต่โจทย์บอกว่าลิมิตมันหาค่าไม่ได้ ซึ่งจริงไหม ไม่จริง เพราะฉะนั้นข้อที่สรุปไม่ถูกต้องก็คือข้ององู ซึ่งข้อสอบอะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ต้องพิจารณาแบบนี้ และพยายามทำให้ไว รวมถึงมีข้อสอบเติมคำด้วยนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับลิมิตของฟังก์ชัน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน สามารถย้อนกลับดูได้จนกว่าตนเองจะเข้าใจนะครับ สามารถกด pause หยุดนะครับ ไม่เข้าใจก็กดย้อนกลับไปย้อนกลับมาดูจนกว่าตนเองจะเข้าใจนะครับ เพราะครูตั้งใจทำขึ้นเพื่อเด็กม.6 โดยเฉพาะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เอกสารประกอบการสอนก็อยู่ข้างล่างวิดีโอ สามารถดาวน์โหลดแล้วปริ้นมาใช้เรียนได้เลย โอเคไหมครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ